สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีมาให้ดูของเข้าใหม่ของที่ร้านนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนสนใจชิ้นไหนเดี๋ยวลองสอบถามก๊อปรูปภาพแล้วสอบถามน้องเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ เรามาดูกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้น้องไม่เคยได้มาจริงๆ ปกติจะได้เป็น multicolor tourmaline ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่า pink tourmaline นะคะ น้องมีไซส์ สิบ มิลมานะ น้องจัดโปรให้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ พี่ๆสามารถวัดรอบแขนเข้ามาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นทับทิมนะ แต่เนื้อเกรดเนื้อพลอย คล้ายๆกันมากค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ ทับทิมไม่ใช่รูบี้เนาะ แต่ตัวนี้เรียกว่า pink tourmaline นะคะ Kyanite อ่า สีสวยมาก รอบนี้น้องมีไซส์ สิบ มิลเข้ามานะคะ ไซส์ สิบ มิล น้องโรตีจัดโปรเดิมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ไซส์ สิบ มิล เอ่อ ที่ร้านจะมีไซส์ แปด ไซส์ สิบ และไซส์ สิบสอง นะคะ หิน Kyanite สีน้ำเงินสวยมาก แล้วที่มีมาใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือหิน Kyanite เหมือนกันนะคะ แต่เขาเรียกว่า green kyanite เนาะ นี่เลย ไม่ไม่ไม่เคยได้มาเหมือนกัน ไม่เคยได้มาเหมือนกัน น้ำหนัก น้ำหนักเหมือนกันเลยค่ะ น้ำหนักเหมือนกันมากเลย น้ำหนักหนักเหมือนกัน ไซส์แปดมิลน้องโรตีจัดโปรให้ที่ แปดร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีเหมือนกัน นี่เลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยค่ะ Kyanite green kyanite แล้วก็ไซส์นี้เดี๋ยวจัดโปรให้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ไซส์ สิบ มิลเนาะ ไซส์ สิบ มิล green kyanite เนี่ยค่ะ สีมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า สีน้ำเงินและนี้สีเขียว เขาบอกว่าเขียวเหนียวซับใช่ไหม แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เข้ามา ตัวนี้จะเป็น อ่า หินหยก อ่า แอฟริกานะคะ หินหยกแอฟริกา น้องได้มาสองขนาดเนาะ ขนาดประมาณ แปดจุดห้า ตัวนี้เนาะ เดี๋ยว โปรเดี๋ยวจัดให้ที่ ห้าร้อย นะคะ สำหรับไซส์นี้เนาะ ไซส์ แปด มิลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไซส์ สิบ มิลนี้ให้ที่ แปดร้อย นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อสวยมาก ไม่ ไม่เคยได้แบบสีแบบนี้เนาะ บางทีตอนแรกคิดว่าเป็นอเวอร์จรีนนะ แต่ไม่ใช่ เป็นหินหยกแอฟริกานะคะ หยกแท้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวน้องลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้ใต้โพสต์นะคะ พี่ๆสนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้เนี่ยค่ะ ที่มาใหม่วันนี้เลย นี่เลยค่ะ สีสวยมาก คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อุดหนุนด้วยนะคะ